มาครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการป๋าบอล channel <laughs> มาครับวันนี้ นี่เราได้ตับ สดๆเลยนะ แล้วก็ ส่วนเนื้อนะติดมันนิดๆอันนี้ก็จะเป็น ก้อยขม มา มาเราขออนุญาตถ่ายแว่นหน่อย
เราไม่เห็นนะพี่
มาเรามา ตับก่อน อันนี้มีแขกรับเชิญนะครับเลยแนะนำนะครับน้องอาร์ตนะครับ น้องอาร์ตอะไรครับ
อาร์ตจังเลย
มาแก้ข่าวก่อนนะ
โหเพียวเลยเหรอพี่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวครับเอาแขกรับเชิญก่อนครับ
อ้าย
มาชน เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ มา ตับหวานก่อน แต่ว่าเรากินดิบอย่างเดียวไม่ได้ครับเราก็มีสุกนะฮะ อันนี้เป็นถ่ายคลิปนะครับ ไป
ความชอบใครความชอบมันครับเพื่อน
เออ
อือหือวงใหญ่เลยเนี่ยพี่
ให้ ให้แขกรับเชิญก่อนยกโชว์คนดู
ตับครับเพื่อน
นะ นี่เป็นแจ่วขมนะครับแจ่วขี้เพี้ยนะครับผมผมอ่ำลำนะฮะ
อืม
เป็นไงครับ
มันหวานกันนะพี่
อืม
นุ่มนะ
เอา นี่เนื้อ ไป นุ่มนะเคยกินไหมเคยกินไหม
กินบ้างแต่ว่าไม่บ่อยครับโอ้โหยิ่งมานี่กินตลอด
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อือหือเนื้อดีพี่
เนื้อกับเนื้อกับตับไหนชอบอันไหน
เนื้อก็ได้เคี้ยว
เออ
ตับก็นุ่มๆคือลึก
ตับมันคือลึก นะ แต่ผม double two
อื้อหือพันเหรอ
ไม่ผ่านเลยลงไปเลย
โอ้
ไป ขายใหญ่ใจต้องถึงนี่ ไปฮะ คุยฮะ อืม
เป็นไงพี่
น้ำจิ้มเด็ด อืม
ตามด้วยเหรอ
อืม อืม โคตรเด็ดเลยน้ำจิ้ม
ซื้อที่ไหนเป็นน้ำจิ้ม
ทำเองครับ
อ๋อ
อืม อีกคนละคำ เออเพื่อ เอฟ ซี เอาเนื้อเนื้อไงวะ
โอ้โหเอาอาหารนิดเล็กกว่านี้เลยพี่เล็กกว่านี้เลย
อืมมมม
ของนี้กว่านี้นึงพี่
อืมปมปมเลย
คู่เลยพี่กินคู่ไปเลย
มาแพ็คคู่อ่ะเดี๋ยวเราชนชนกัน เดี๋ยวชนกันชนกัน อืม
ตับห่อเนื้อ
พี่อีโต้พี่อีโต้อะไรนะ
ผ้าคีริ้วห่อตับ
ผ้าคีริ้วนี่เราต้องเนื้อห่อตับ เนี่ยเหมือนซูชิเลยเนี่ย
ชน
ชนปิ้ง